อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องไอจะมาทำอะไรครับ จะพาเพื่อนๆมาดูนกอะไรที่บ้านนะ
ซันคอนัวครับ
ซันคนัวสามตัวใช่ไหมครับ มันเป็นพี่น้องกันของเจ้าบวบใช่ไหม
นี่ค่ะ
โอ้ อันนี้คือเจ้าบวบ
ตอนโต
เจ้าบวบโตแล้ว มันบินอิสระได้แล้ว ไหนพาเพื่อนๆไปดูซิ
และนี่คือฟอพัดเล็ก
ฟอพัดนกแก้วจิ๋วใช่ไหมครับ ไอมีกี่ตัวเนี่ย โอ้โห มีเยอะแยะเลย
และก็เจ้ากลมครับ
โอ้โห มีเจ้ากลม อิเลคตัส
แล้วก็อันนี้ครับ
นี่เหรอ อ่า เปิดอย่างนี้ครับ นี่ไง
เอาออกมาโชว์หน่อย
มันมีสองตัว เอ้ย มีสามตัวนะ แต่ว่าอยู่ในนั้นเป็นตัวจิ๋ว แต่ว่ามันต้องอยู่ในกล่องก่อน
เอา
เพราะว่า มันขามันตกล่อง
อย่ามาตกล่อง เอาออกมาโชว์
อ่า นั่งดูตรงนี้ ไหนเปิดให้เพื่อนๆดูสิ นี่ไง นี่ตัวจิ๋ว
เลือกตัวนี้กันเลย
ตัวนี้ตัวจิ๋วสุดแล้ว
ช้อนพลาสติกเราทิ้งเถอะเนาะ
แล้วก็
ครับ
เอาตัวนี้ออกมาด้วย
ไหนจับมันเบาๆ เดี๋ยวตกใจเพราะว่ามันเพิ่งกินข้าวอิ่ม โอ้ ตัวนี้เหลืองสวยเลยใช่ไหม
นี่
นี่ตัวนี้เหลืองสวยเลยเนี่ย ตัวเนี้ย โอ้โห
นี่
อืม ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
โอ้
น่าจะตัวเมียใช่ไหม
แล้วตัวนี้ก็ตัวผู้
ตัวนี้ก็น่าจะตัวเมียเหมือนกัน
เพราะสีมันออกคล้ายๆกัน
เหรอ แต่ว่าตัวนี้มันตัวเหลืองสวยเลยนะเนี่ย อืม นกบ้านน้องไอใช่ไหมเนี่ย จิ๋ว
ขึ้นมือ
มัน มันยังไม่ขึ้น ยังขึ้นมือไม่เป็น อ่า จับดีๆครับ เดี๋ยวตก อ่า จับสองมือ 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 อุ้มสองมือแล้ว นี่เหลืองสวยเลย
นี่
อืม วาง
อยู่ตรงนี้
เบาๆเบาๆ เบาๆ อ้าว ไปดูเจ้ากลมนี่ ถ้าเพื่อนๆอยากได้นกหนึ่งไอขายไหมครับ
ขายครับ
ขายครับ ขายตัวกี่บาทครับเนี่ย
สิบบาท
สิบบาทถูกมากเลย แจกฟรีดีกว่า
เดี๋ยวคนมาเหมานะขายสิบบาท
อืม
แจกฟรีเลย
ไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้ครับ
ไอบอกว่าถ้ามีคนติดตามครบหนึ่งแสนคนไอจะแจกนกฟรีหนึ่งตัว
นะ แต่ถ้ามีคนติดตามหนึ่งแสนคน
ขาย ขายห้าสิบล้าน
เหรอ ห้าสิบล้าน ถ้ามีคนติดตามครบหนึ่งแสนคน ไอจะแจกนกซันคอนนัวหนึ่งตัวใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ แจกตัวไหนดี แจก
แจกสองตัวเลยก็ได้นะ
แจกตัวเหลืองๆใช่ไหม แจกสองตัวเหรอ ถ้าหนึ่งแสนคนใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมครับ
แจกสามตัวเลยก็ได้
แต่ว่าต้องหนึ่งแสน subscribe ใช่ไหมครับ
แจกน้องโฟพัดแล้วก็ได้สาม
โอ้โห
โอ้โอ้
ตัว
หมดบ้านเลยเนี่ย
สายเปย์สายเปย์
แจกหมดบ้านเลย ต้องหนึ่งแสน sub
แล้วก็โฟพัดได้สามตัวเหมือนกัน
ได้สามตัว ได้ซันคนัวสามตัวด้วย ฟอพัดก็สามตัว
ไอสายเปย์วะ
โอ้โหแล้วตัวนี้ตัวใหม่ชื่ออะไรเนี่ยตั้งชื่อยัง
ลูกสายเปย์อะ
หืมตัวนี้มันชื่ออะไรเนี่ย
เมียจะเมียเจ้าต่อย
ใช่มันเป็นตัวเมียมันเป็นแฟนกันให้ชื่ออะไร
แฟนแฟนเจ้าต่อย
ติ๋ม ให้ชื่อติ๋มใช่ไหม
ชื่อ ชื่อว่า
ตุ๋ย
ชื่อว่า แฟนเจ้าต่อย
โอ้ยชื่อยาวเกินไปเรียกยากอ่ะ ยาวมากเลยชื่อไหนเจ้ากรมเจ้ากรมกินข้าวไปแล้วเจ้ากรมกินข้าวไปแล้วมันจะนอนแล้ว
นี่ อย่าเปิดให้ดูนะ
อ่าเปิดให้เพื่อนๆดู อ้าวกลม
อ่า
กลมกินข้าวไปแล้วกลมจะนอนแล้วกลมบอกอากาศดีมากเลยวันนี้ฟินมาก
แล้วซันคอนอจากก็กลมมันอยู่กันได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันเจ็บไอ้มันเจ็บมันเจ็บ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 ครับ มันเจ็บจับเบาๆครับขามันติด มันจะนอนแล้วเนี่ยมันเพิ่งป้อนพ่อป้อนเพิ่งป้อนข้ามไปเนี่ยอย่าลืมนะครับหนึ่งแสน subscribe น้องไอ
สองแสนซับละไคร้สองแสนซับกะไคร้
หนึ่งแสน subscribe น้องไอจะแจก sun conure สามตัวกับ forpus สามตัวใช่ไหมครับ
แล้วก็อิเลคตัสอีกห้าตัว
โอ้โหหมดบ้านเลยมั้งเนี่ย
อิเล็กตัสอีกห้า
แจกเยอะเกินไปแล้ว
อิเลคตัสอีกสองตัว
สองตัวเลยเหรอ บอสแมรี่ไหมหรือว่าธรรมดา
มอสแบลเล่กับแบบธรรมดา
โอ้โหเปย์จริงๆเลยอย่าลืมมากด sub ให้น้องไอกันเยอะๆนะครับคลิปนี้น้องไอก็ สวัสดีเพื่อนๆก่อน
อืมไม่หวัดดี
สวัสดีครับ อ่าแล้วจะให้เพื่อนๆดูอะไรถ้าไม่สวัสดี
จะบอกว่าที่บ้านสวนเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเข้าปั้นมันโดนขังอยู่ในบ้านหมา
ไม่ได้ขัง ข้าวปั้นอยู่กับนำโชคกับเฮงเฮงกับไข่ต้มใช่ไหม เดี๋ยวมันจะออกลูกแล้ว
ว่าไง
เอาไม่ใช่นำโชคไงเฮงเฮงอ่ะ ซันคนัว
เขา
พ่อแม่ซันคนัวไง
ถ่ายรูปมันด้วย
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายถ่ายรูปหน้ามันด้วย
ครับเอาสวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับยัง บ๊ายบายกัน บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดติดตามและ
กด
กระดิ่งแจ้งเตือน
ให้น้องไอด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ